สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมนาย TheDEADTODIE Gamer นะครับนะหลังจากที่ภารกิจที่แล้วจบไปนะฮะไปช่วยโซฟ <laughs> ไปช่วยนายสบู่ วันที่ 3 เดือนตุลาเวลา 18:30 น.รับบทเป็น รู้สึกว่าจะเป็นผู้คุ้มกันประธานาธิบดีนะครับผมเราก็อยู่บนเครื่องบิน Air Force One นั่นเองนะ มีเครื่องบินติดตามด้วย
Vasily's waiting for you, Father.
โอ้จะไปหาพ่อโอเคตามไปตามไป นั้นรู้สึกว่าจะเป็นลูกสาวประธานาธิบดีนะถ้าผมเดาไม่ผิด
That's why he's good at his job.
What will you tell him?
The truth.
He won't want to hear it.
นั่นนะประธานาธิบดีของเรา
No choice. I'm the president. I'll see you
คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีดเปล่าอย่าชักมีดนะเว้ย เดี๋ยวยิงเลยคุ้มกันไว้คุ้มกัน
Vasily.
ท่านประธานาธิบดี
President.
สวัสดีครับท่านประธานาธิบดีโอเคเรียกประธานาธิบดีไป โอเคประชุม ประตูไม่ปิดหน่อยเหรอปิดได้ไหมปิดยืนบังก็ได้อะ คุยสิ อ้าวอ๋อต้องอยู่ประจำตำแหน่งปะโถเอ้ยอ๋อประตูปิดแล้วโอ้ดีไป
Peace or war. Life or death. For the sake of our children,
คุยเรื่องอะไรกันวะ
we must
มีสองทางเลือกอะไรสักอย่าง
Now is not the time to appease our
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะอ่านไม่ทัน
enemies when we make friends with them.
ให้เขาคุยกันไปกูสนธยายนอกเรื่อง
At least
เฮ้ยเสียงปืน มีการยิงเกิดขึ้น ฮะเฮ้ยท่านประธานาธิบดีหมอบลงครับเดี๋ยวผมคุ้มกันเองเฮ้ย โอ้โหนี่มันบึ้มเลยเหรอเนี่ยถึงกับระเบิดอะ ทุกคนหมอบลงมาแล้วปุ๊บ โอ้โหนั่นเปิดด้วยกระสุนเลยเฮ้ยคุ้มกันไว้ Yes sir ครับ ยืม AK หน่อยโอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โหเจ็บ โอ้อยู่กลางอากาศยิง เอ้าเผลอโอ้ยเผลอไปยิงเพื่อนโทษทีเอาใหม่ มันดูยากหน่อยเพื่อนเดี๋ยวศัตรูบางทีมันก็ขึ้นชื่อช้าไป เฮ้ย ก็บินนั่นไงเดาได้ โอ้โห เจ็บเหมือนเดิม เฮ้ยนั่น นี่ด้วยนี่ จิ้มด้วย เฮ้ยเปลี่ยนแม็กแป๊บ ในน้ำหนักเหมือนเป็นช่วงไรน้ำหนักโอ้ย กลับมามีน้ำหนักได้ยังเนี่ย โอ้กลับมามีน้ำหนักแล้วโอ้ยเอาซะจุก กำจัดให้เรียบร้อยด้วย เดี๋ยวเอา AK มาเล่นดีกว่า เฮ้ยใคร ใคร ใครเชือด โอ้ย ปัดโทแล้วนึกว่าพวกเดียวกันยืนอยู่ข้างๆอะไรวะตายอีกแล้วโอเคโอเคโอเคจะเล่นระวัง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 ไว้ เป็นคนชอบใช้ปืนสั้นนะ โอ้ เครื่องบินเอียง โลแอมโมขอบคุณครับ ปืนสั้นเมื่อกี้เปลี่ยนปืนแป๊บ เอาลูกซองมา ระยะประชิดอย่างนี้ต้องใช้ลูกซอง เฮ้ยใครทำไรเอ้ย เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่เอา <laughs> เฮ้ยกระบอกโปรดอยู่นี่ อ๋อปลอดภัยแล้วปลอดภัยโอเคประธานาธิบดีกับลูกอยู่ด้วยกันแล้วโอ้ พาท่านประธานาธิบดีไปที่ห้อง safe room เร็ว อะไรอะจะต้องลงจอดฉุกเฉินงั้นเหรอไม่เห็นด้วย โอ้ เดี๋ยวหมอบก่อนหมอบก่อน จับเอาไว้อะไรบุก โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วจับเก้าอี้ไว้จับเก้าอี้ โอ้นี่ขนาดอยู่ข้างบนยังคิดจะยิงกันอีก ขนาดเครื่องบินขาดไป2ท่อนแล้วเนี่ยนะไป บ๊ายบายเย่ อ้าว นี่สนามบินแถวไหนวะเนี่ย โอ้ยอ้าว โอ้ย วิ่งเข้าเต็มหน้าเลย นี่ถ้าเป็น 3D นี่ผมสะดุ้งออกจากเก้าอี้เนี่ย โอ้เครียด ตอนกูเป็นไงบ้างเนี่ย ยังปกติดีเปล่า เฮ้ยรู้สึกว่าจะยังปกตินะ ว่าไงครับ thank you สำหรับมือ โอเค ฮะ ประธานาธิบดีหล่นไปไหน ไปหาแล้ว โอ้โอ้ สะบัดสะบอง คือบินตกนะมันรอดมาได้ไงเนี่ยโคตรถึกอ่ะ ไปต่อ ไปลูกเอ้ยไม่ใช่ ไปลุงไป โอ้หิมะ ขาวเชียว เฮ้ยนั่นมัน ท่านประธานาธิบดีเปล่า นี่ลูกท่านนี่แล้วท่านอยู่ไหนอะ ท่านประธานาธิบดี ท่านไปไหนแล้ว อย่าบอกนะว่าท่านไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อย่างมั้ง ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเฮ้ยอะไร อ๋อ ขอยืมดีๆหน่อยมา แม็กแกวมาจากไหนเยอะแยะ โอ้ โอ้ยบึ้มเต็มหน้าเลย เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ศัตรูมิด เฮ้ยศัตรูหรือมิด แสดงตัวตนด้วย อ๋อมิด ดีไป นี่ถ้าศัตรูนี่จบเลยเนี่ยสู้ไม่ได้ อ๋อโอ้มาแล้ว cover ก่อน หาที่ cover แป๊บ เก็บกระสุนด้วย เยี่ยม เฮ้ยใคร ยิงให้หน่อยดิ เปลี่ยนจุด cover ระเบิดออกหน้า แฟดตาม ให้ศัตรูมันมึนๆสักนิดนึงก็ยังดี ตายยังนี่ซ้ำ โอ้มาอีกแล้ว เราอยู่สายไกล ไม่ชอบเข้าไปมั่วใกล้ๆล่วง ดาวไปหนึ่ง เออเอานึกว่าดาวโดแกล้งนี่หว่านึกว่าแกล้งตายอะ ระเบิดออก ยิงรถได้พังด้วย เอ้ารถไม่พังอีก ใครแหยมใครสะกิด แกเปล่า นั่นนอนนึกว่าไม่รู้ว่าตายยัง รีโหลดกระสุนจะหมดแล้วเตรียมตัวเข้าระยะประชิดได้ ยืมหน่อย ไม่ยิงเล่ากระสุนปืนมันสายด้วย เฮ้ยเฮ้ยเอาติด หลบ การ์ดไว้ก่อนพ่อสอนไว้เฮ้ยวิ่งเข้าชาร์จ เฮ้ยกระบอกอื่นไม่มีเหรอเนี่ย เป็นคนไม่ถนัดกระบอกพวกนี้ซะด้วยปืนมันสายไม่ชอบ อ่ะมีแต่กระบอกนี้เอาไปจำใจเอาไปก่อน มีลูกซองไม่ได้ช่วยอะไรเลย เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เยี่ยม ท่านประธานาธิบดีปลอดภัยไหมครับเนี่ยเจอปืนแล้วอ่ะ ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์กัน ลงจอดสิ ดีมากพาท่านประธานาธิบดีขึ้นไป รับทราบเปิดประตู แอด หวัดดีรูปหล่อมึงทำอะไร เฮ้ยยาบ หลับ เฮ้ยทำอะไรควักปืนไม่ทัน อ้าวปะโถยนึกว่าเครื่องบินฝ่ายเดียวกัน ตะกัวหนึ่งนัด เพื่อนกู ไปแล้ว
You know who I am.
ลงไปแล้วมาคารอฟ
Then you know what I want.
You're insane.
อะไรวะ
Russia will take all of Europe, even if it must stand upon a pile of ashes.
อ๋อไอ มาคารอฟ
I want the launch codes, Mr.
ไอ ตัวร้ายประจำภาค
President. Every man has his weakness. Find the girl.
เดี๋ยวจับปืนได้เฮ้ยอย่าเห็นดิโอ้ <coughs> หลับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับภารกิจที่ 4 รู้สึกนะ ตอนนี้ก็ได้รับบท Take Force เหมือนเดิมแต่ใน part หน้านะครับผมสวัสดีครับ part นี้ก็ bye